นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัตสิงเยวะธานอิมานีมนุษสะมรณะโลกเกนุโตนุตาปุตตะยติกาเจตนาสทธานัง สขาธานิยะโพชนิยะสัพพวัตถุทัจเจคาสัพพลาภลาสัพพภูละเพสัชชาสอุทธกาพุทธัสสะปมุขคัสสะเพกุสังคสัสสะนิยาเทมะอิมานิมยังพันเต มาตะกะพัตตาณินในสันคุคันทินตะสวยปฏิคานหนนตอมมาหากันปลงอามาตาปีตุลงกินเราอธีนันจะญาตะกานังกาลกตานังที่กาณังนสันคุคันทิน่นตายะสุขายะข้าแต่พระสงง์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายมาตตกะพตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสองปีขอพระภิกษุสองจงรับมาตตกะพตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความโศก แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย,าลายสิ้นการและนานเทิน อะระหัสวดสัมมัะนมุะขะขะวัตุอะรหสวสัมมัตตลารมะทังัวปะันยาวิทังขัวสกาปะทวิทังัวปะติมิตาวิทังขัวาณวิทังขวกุฏากะัตุวิทังวมะที่วิทังัวตัต Davidទ napasangមangkar na na ngatemanangដngan cerang mabatahan na pekarng ngamitang husប ceាpat kioអ dipatipat ceahanan tak rapat ceoaសantarapatជoសច Taបជាanganប sayaបអungane sayaប

सामपाचयो विभापाचयो आपाचयो इन्द्रिय पाचीयो दानपाचयो नाचयो तम् वयुतपाचयो विगयुतपाचयो आदिपाचयो नातिपाचयो विगतपाचयो अविगतपाचयो ते पाञ्जयवसे नीतवितेर्नविपादा महापथान्न បាទតាមតាមពីរូបទេទ ുതി ឋាននេះតាមនេះមកเด้อមេចាស់នេះเด้อចាស់ក្នុងអើញាតសន្តានផងទាំងຫຼາຍបានមកឆងរាប់ចាប់តួលយកเด้อថ្ងៃនេះបានឆាក់អើឆាក់ថ្ងៃសែលឲ្យកើតបានឆងរាប់តាចូលយកបនកុសលនេះប្រមាណដងហើយនេះ3 4ដងហើយអឺเด้อបានបនកុសលដល់ខ្ញុំតើកើតហង สังเหตุละกามเตอมหาหังจักตาปูชาชายญาคตาเนปลานะหิตาสาคาติอาสุโคราเกตมะนิคเตมนิชาตาทิสีนาทิรันเนนกยาปยังนิตตทิเนนยาเปติเปตากลาปตาจิงอุนเตอุตะกังมุทังยัานิัลาวาดันีวะโมโอ้เมจชาจชาเดิรบันโมหะ សាเด้อទៅបនយទិសសំសំគាត់យកកាត់បានឆောင်းដល់ចុចញោមមកនេះត្រាប់តាមរបានឆောင်းដល់ចុចញោមគាត់យកពុទ្ធិស័វណ្ណដល់គាត់ទីខាងฟ้าទេវតាឲ្យหน่อยเนาะអញ្ចឹងក៏អុយពួរអុយចៃអុយកូនចៅអ្នកធ្វើបនក្នុងគេនេះ

บาลังยัคขโนนามโนุปัสินังตุมเหตุขุนยังปัจตังอนาปันดิอานิจจาวัตสังขาราอุปาทสเวยธรรมิโนโุปาทิโลวานิโรจนติเตสังุปัสสมุทโผอานิจจาวัตสังขาราอุปาทสเวยธรรมิโนโุปาทิโลวานิโรจนติเตสังุปัสสมุทโผ อานิจจาวจัาจะสร้างขาราอุปาทไวยธรรมมิโนโอปะทิตวานิรุนชันติเอตังโอปะชมุตุโคโจมกันเองหมดทวายเอาเนีน่ย ภาพนี้คือโยคียนำศพถือธงขวัญน,นำหน้าจารึกฉาย,ยาสมัยบวชพระและชื่อผู้ตายเขียนติดไปด้วยเผือยมมาทูตถามหาเป็นความเชื่อแต่ละถิ่นนั้นๆ